ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จากใจอั้มประเด็นจับมือ กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้งสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ นางเอกซุปตาดังแถวหน้าเมืองไทยสำหรับประเด็นเลิกกับไฮโซโพก ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้ โดยไฮโซโพกและเพื่อนสนิทอั้มอย่างแหวนแหวนยืนยันไม่มีเรื่องมือที่3เป็นเหตุผลของคนสองคน สำหรับประเด็นจับมือในงานปาร์ตี้ปีใหม่ระหว่างไฮโซโพกกับแมทพิรณี สาวแมทก็เปิดใจว่าไม่ใช่การจับมือแบบเชิงชู้สาว จะอยู่ในลักษณะการดูแล ซึ่งล่าสุดหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย ได้รายงานข่าวข้างต้นผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์และมีบางช่วงบางตอนทางด้านพี่หนุ่มเผยว่าคุณอั้มเองก็ยืนยันไม่ได้ติดใจเรื่องที่คุณพกจับมือกับใครอะไรยังไง เพราะเรื่องเขากับคุณพกผ่านมาแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ